เราทำงานในการปกป้องคนอื่นโดยที่มีหลักการ do no harm แต่เราก็ควรที่จะเอา do no harm เนี่ยมาปกป้องตัวเองด้วย ถ้าคุณถูกกระทำนั่นหมายความว่าคุณก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราปกป้องตัวเองเพื่อที่ให้เราทำงานต่อไปได้ โดย never give up เลยเนี่ยมันจะทำให้เราบรรลุผลที่เราต้องการได้ อยากจะเห็นในเรื่องของ human rights เนี่ยเป็นตัวนำที่ทำให้เกิดสันติภาพในพื้นที่ เขียนคำว่าทรมานไม่ได้นะใน Facebook ของคุณเราจะฟ้องคุณ เราโพสต์เรื่องถังออกซิเจนเด็ก ที่พ่อถูกอุ้มตัว ก็ทหารก็มาที่บ้านเลย แล้วหลังจากที่ถูกฟ้องคดี ก็มีการรายงานให้เราทราบว่ามีการติดตามรถ มีการติดตามการเดินทางของเราการเคลื่อนไหวของเรา คือถ้าเป็น minority group ของคนอื่นๆทั่วประเทศใช่ไหมคะ อย่างเช่นกะเหรี่ยงชนเผ่าเนี่ยเขาจะถูกมองด้วยความสงสารเมตตาจากคนไทยทั้งประเทศ แล้วก็จะให้การช่วยเหลือ แต่ในขณะที่ minority ชาวมาลายูมุสลิมในพื้นที่ สาม จังหวัดและ สี่ อำเภอเนี่ยจะถูกมองว่าเป็นเป็นชนกลุ่มหนึ่ง ที่ใช้ความรุนแรง แล้วก็ถูกเหมารวมว่าทั้งหมดคือผู้ใช้ความรุนแรงและเกี่ยวข้องกับการแบ่งแยกดินแดน สอง ปีที่เราอยู่ในระบบของกฎหมายเราเห็นการเยี่ยมของคนในเรือนจำที่มีความแตกต่างกับชาวบ้านชาวมาลายูมุสลิมทั่วไปกว่าที่เขาจะไปเยี่ยมคนในครอบครัวเขาได้อะเขาต้องรอเวลาแล้วเขาต้องรวบรวมเงินเพื่อที่จะไปเยี่ยม แล้วเขาก็ไม่รู้ภาษาที่จะประสานกับผู้คุมหรือว่าเรือนจำหรือว่าศาล ก็คือหลังจาก การใช้ออนไลน์ การใช้สื่อออนไลน์ อย่างเช่น Facebook ค่ะ ก็เป็นการใช้เพื่อการสื่อสารในเรื่องของปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนในพื้นที่ทั้งเรื่องของการเกิดการทรมาน มีผู้เสียหายจากการถูกทรมาน มีผู้เสียหายจากการถูกควบคุมตัวโดยพลการเป็นเวลาหลายวัน มันก็เลยนำไปสู่การที่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งโจมตีทางออนไลน์ทาง Facebook ของเราไม่ว่าจะเป็นช่องคอมเมนต์หรือว่าการแชร์แล้วก็ใช้การด้อยค่าเกิดขึ้นนะคะ ก็คำว่ากะหรี่อ่ะ แล้วก็ถึงขั้นล่าสุดนี่ก็คือแบบ ต้องเอาไปฆ่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดไม่นาน สองสามวันเนี่ย การโจมตีออนไลน์แล้วก็การโจมตีทางออฟไลน์เนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้เรายุติบทบาทในการพูดถึงเรื่องของการละเมิดสิทธิที่เกิดขึ้นในพื้นที่ อย่างที่สองก็คือว่าการใช้ถ้อยคำที่ระบุถึงเพศ ระบุถึง การ harassment คำพูดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ harassment อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ซีดอ เรื่องของผู้หญิงที่จะต้องได้รับต้องไม่ถูกเลือกปฏิบัติ แล้วก็อย่างที่สำคัญก็คือเรื่องของ ไอ ซี ซี พี อาร์ เรื่องที่เราจะต้องไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ในเรื่องของการเคลื่อนเคลื่อนที่การเคลื่อนย้ายหรือการพูดแล้วก็การแสดงความคิดเห็นต่างๆเนี่ยค่ะเป็นเป็นสิ่งสำคัญเลยที่การโจมตีออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ยต้องการที่จะกำจัดคำควบคุมการดำเนินการของเรา กลุ่มด้วยใจเน้นในเรื่องของ การ รณรงค์ในเรื่องของการ ปกป้องสิทธิมนุษยชนในพื้นที่โดยเฉพาะในเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานเรื่องของ ไอ ซี ซี พี อาร์ เรื่องของ แคท โดยการเหมือนกับเป็น monitoring เป็นหมาเฝ้าบ้านหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยฟื้นฟูให้ให้ความเข้มแข็งกับผู้ที่เป็นผู้เสียหายจากการถูกละเมิดทั้งหมด อยากจะเห็นในเรื่องของ Human Rights เนี่ยเป็นตัวนำที่ทำให้เกิดสันติภาพในพื้นที่ เพราะว่า ชาวมาลายูมุสลิมในพื้นที่อะค่ะ ถูกกดทับเรื่องของสิทธิมนุษยชน ทั้งเรื่องของกระบวนการยุติธรรม เรื่องของการเข้าถึงสิทธิ เรื่องภาษา เรื่องอัตลักษณ์ แล้วก็เรื่องของการถูกเหมารวมตีตา แล้วอันนี้คือความคับข้องใจที่เขาไม่สามารถพูดต่อสังคมได้เนื่องจากภาษาที่แตกต่าง แล้วเนี่ยเป็นเป็นพื้นฐานของสิทธิมนุษยชน สิ่งสำคัญก็คืออยากจะให้กำลังใจนักปกป้องสิทธิมนุษยชนทุกทั่วโลกเลยค่ะว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของโลกใบนี้ คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง แต่มีนักปกป้องสิทธิมนุษยชนทั่วโลกที่ยืนเคียงข้างคุณ แล้วก็ให้กำลังใจคุณ ให้คุณก้าวต่อไปเพื่อที่จะบรรลุความมุ่งมั่นของคุณ